มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันที่หนึ่งวันนี้ นะครับผมเป็นวันแรกของเดือนใหม่ แล้วก็ เป็นวันมีเฮ นั่นก็คือว่าเป็นวันที่จะบังเกิดเศรษฐีใหม่ขึ้นมาในเมืองไทยอีกหลายๆท่าน เป็นวันลอตเตอรี่ออกนั่นเองนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่มีโชคมีลาภมีเฮ หรือว่าบางท่านได้เป็นเศรษฐีใหม่ขึ้นมาในเมืองไทย สำหรับท่านที่ยังไม่มีเฮ ยังไม่มีโชคมีลาภ ก็ขอให้กำลังใจ ชีวิตของเรายังจะต้องดำเนินต่อไปอีกนั่นเอง งวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไร งวดหน้าสลักให้อยู่นะครับผม สระเอ งออินอเงิน มีอำนาจเหลือเกิน เงินเอ๋ยเงินตรานี่แหละครับผม สำนวนไทยดังที่ว่า มีเงิน จ้างผีโม่แป้งได้อย่างนี้เป็นต้น นี่คือพลังอำนาจของเงินนั่นเองนะครับผม เป็นที่ปรารถนาของเราเราท่านท่าน ทั่วโลกดินแดนนั่นเองนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุเมืองเมินหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ วัตถุมงคลทิพย์ที่ขออนุญาตเสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจของทุกๆท่านในห่วงช่วงเวลานี้ ก็จะเกี่ยวข้องกับพลังอำนาจเกี่ยวกับเงินตรา นั่นก็คือ ธนบัตรขวัญถุง รุ่นจงเจริญ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ออกจากวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีกลายที่ผ่านมานี้นะครับผม ทางวัดพระธาตุหมื่นหินได้ทำพิธี เจริญจิตภาวนา อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นสำคัญรุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นนั้นเราจะคุ้นชินในนามคำว่า จงเจริญนั่นเองนะครับผม เป็นนามมงคลที่ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลา ท่านได้มอบให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ศรัทธา จะได้ มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คำว่าจงเจริญมีความหมายยิ่งนักเป็นน้ำหนักของคำนะครับผม เปรียบเสมือนเป็น คำสั่งนั่นเอง จงเจริญ เจริญอายุ วันโนสุขังพลัง เจริญธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ธนบัตรขวัญถุงรุ่นจงเจริญปีหกเจ็ดของวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นธนบัตร เป็นกระดาษเคลือบมันอย่างดีเป็นกระดาษอาร์ตเคลือบมันอย่างดีนะครับผม เราจะเห็นด้านหนึ่งนั้น มี กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าเคลือบมัน นี่แหละครับผม ตรงกลาง จะมีพรอันประเสริฐจากพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นก็คือ จงเจริญนี่แหละครับผมแล้วก็นามของท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แล้วก็นามของวัดพระธาตุหมื่นหินจอกาฬสินธุ์ละครับผม ขวามือจะเป็นรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลา ครึ่งองค์พินหน้าไปทางซ้ายมือเราแล้วก็มีอักขระ ยันเรียกโชคเรียกลาภด้านล่างนั้น จะเป็น มงคล โชคลาภนะครับผม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นล้านนี่แหละครับผม นี่คือพรอันประเสริฐจาก องค์หลวงปู่มอบให้กับลูกหลานผู้ศรัทธาญาติโยมนั่นเองนะครับผม ซ้ายสุดนั้นจะเป็นอักขระเลขยันต์เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลามเรียกลาภจงเจริญนี่แหละครับผม เมื่อพลิกกระดาษดูธนบัตร ขวัญถุงอีกด้านหนึ่ง ขวามือก็จะมีรูปเหมือน เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนั่นก็คือรูปเหมือนองค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับผม หน้าตรงครึ่งองค์รอยยิ้มพิมพ์ใจ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง นิ้วของท่านนั้นชี้มายังศรัทธามหาชนทั้งหลายลูกหลานของท่าน พร้อมกับ อำนวยอวยพรจงเจริญนะครับผม ตรงกลางนั้นเป็นอักขระเลขยันต์ที่องค์หลวงปู่ ได้เมตตามอบลงมาในธนบัตร กระดาษอาอาบมันแผ่นนี้นั่นเองนะครับผม ด้านล่างนี้จะเป็น ตัวเลขกำกับ เปรียบเสมือนว่าเป็นโค้ดของ ตัวเลขธนบัตร รุ่นจงเจริญก็ว่าได้นะครับผม ซ้ายสุดก็เป็นรูปเหมือนองค์หลวงปู่ ซึ่งตรงกับด้านอีกด้านหนึ่งนั่นเอง พร้อมกับพรอันประเสริฐ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นล้านอย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นพร ขององค์หลวงปู่ที่มอบให้ลูกหลานไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน จะได้หมดหนี้หมดสินกันนั่นเองนะครับผม ธนบัตรขวัญถุง ของหลวงปู่พระมหาศิลารุ่นจงเจริญปีหกเจ็ดนี้ แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้มีเพียงสามใบนะครับผม สามใบแล้วก็มีหมายเลขกำกับนี่แหละครับผม เป็นของมงคลสูงค่ายิ่งนัก หลายท่านนั้นได้ธนบัตรขวัญถุง มนต์วิเศษพรวิเศษจากองค์ หลวงปู่นั้นมักจะนำไป อาราธนาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์บ้างละ พกในในกระเป๋าเสื้อบ้างละ บางท่านนั้นเก็บไว้ในเก๊ะเงินนะครับผม เก็บไว้ในเก๊ะเงินก็มีอาราธนาขอพรหลวงปู่ เป็นความเชื่อ ความศรัทธาว่าจะได้เรียกโชคเรียกลาภเรียกแก้วแหวนเงินทองกินอิ่มนอนอุ่นเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ จะได้นำมา ทำบุญทำกุศลด้วยนั่นเองนะครับผม ธนบัตรทั้งสามใบ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้น ผู้เป็นเจ้าของธนบัตรทั้งสามใบนี้ เปิดราคา แผ่นละ ใบละฉบับละสองร้อยบาทนะครับผม สามฉบับก็หกร้อยบาทพร้อมส่งท่านว่าอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราชมธนบัตร ของจริงไปพร้อมๆกันละครับผม ธนบัตรขวัญถุง ทั้งสามใบที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันหวยออกวันที่หนึ่งวันนี้นะครับผม ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าจะมีโค้ดหรือหมายเลขกำกับ แต่ละใบแต่ละใบนะครับผม กระดาษอาบมันอย่างดีนั่นเอง ซึ่ง ด้านนี้ก็มี พร จากองค์หลวงปู่จงเจริญ จงเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐเลิศโลกจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเองนะครับผม บางท่านนั้น นำธนบัตรขวัญถุงนี้ ไปเคลือบพลาสติกนะครับผม แล้วก็เจาะ ห่วงเจาะรู ทั้งซ้ายและขวา คือหมายความว่าเคลือบพลาสติกเสร็จ แล้วก็มี รูซ้ายและ เป็นรูขวาด้านบน เพื่อที่จะแขวนหรือว่าห้อย เอาไว้ที่ เคสถานร้านค้าของท่านนั้นๆ จะได้เรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้านั่นเองนะครับผม บางท่านนั้นก็นำไปประดิษฐาน ยัง หิ้งพระของท่านนั้นๆ บางท่านนั้นเคลือบแล้วก็เอาแปะเอาไว้ที่ หิ้งพระ รักษาสภาพนั่นเองเพื่อความเป็นสิริมงคล บางท่านนั้นก็นำพกใส่กระเป๋าเสื้อ บางท่านนั้น ใส่กระเป๋าสตางค์บางท่านนั้นเอาไว้ในเก๊ะเงินนี่แหละครับผม เพื่อความเป็นมงคลไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนแก้วแหวนเงินทอง อายุวโนสุขังพลัง ธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติจะได้บังเกิดแก่ท่านผู้ที่สักการะบูชา เรียกว่าเป็นความสุขใจ เป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูซิว่าธนบัตร ขวัญถุงรุ่นจงเจริญปีหกเจ็ดนี้ความกว้างและความยาวเท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะวัดเป็นนิ้วก็คงจะ ลงตัวหรือไม่เดี๋ยวลองชมกันดูนะครับผม เอาความกว้างก่อนก็แล้วกันนะครับผม ถ้ากว้างเป็นนิ้ว ก็ ยังไม่ยังไม่ลงตัว ยังไม่ถึงสามนิ้วนะครับผมแต่ถ้าความกว้างเราวัดเป็นเซนติเมตรดู ถ้าวัดเป็นเซนติเมตรก็จะได้ประมาณ หกจุดเก้า เซนนะครับผม หกจุดเก้า เซนติเมตร ความกว้างของธนบัตรขวัญถุงจงเจริญ ถ้าวัดเป็นนิ้ว ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าวัดความ วัดเป็นเซนติเมตร ก็ประมาณ สิบห้า สิบห้าจุดแปด เซนติเมตรนะครับผม สิบห้าจุดแปด เซนติเมตร โดยประมาณนี่แหละครับผม ก็ถือว่าไซส์หรือว่าขนาดกำลังงามนั่นเอง ถ้าเราซ้อนไว้ที่ฝ่ามือของเราโดยประมาณนะครับผม ก็อยู่ประมาณ หนึ่งฝ่ามือนั่นเองอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าบางท่านนั้นเคลือบพลาสติก แล้วก็เจาะรูที่พลาสติก มุมบนขวา แล้วก็มุมบนซ้าย แล้วก็แขวนเอาไว้ที่หน้าร้านนะครับผม แขวนไว้ในร้าน เรียกว่าก็เป็นมงคลแก่เคสถานบ้านเรือน ร้านค้าที่พักอาศัยวิมานของท่านนั้นๆนะครับผม เป็นอย่างดีนั่นเองเราศิษย์มีครูหมูมีมัน จึงต้องอาศัยวัตถุมงคลทิพย์บุญญาบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือสักการะบูชา นำธรรมคำสั่งสอนของท่านมาปฏิบัตินำวัตถุมงคลทิพย์ของท่านมาสักการะบูชา จะได้บังเกิดความสุขใจ จิตใจเราจะได้มีที่พึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม จะมีหมายเลขกำกับนี่แหละครับผม เปรียบเสมือนเป็นโค้ดทุกใบทุกฉบับนั่นเอง ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี องค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามา ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้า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 นไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมี ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมลายหายไปสิ้นจงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย เจริญรุ่งเรืองในอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติธนสารสมบัติโดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ